ตรวจดวงชะตาวันที่ 15-21 กุมภาพันธ์ เรื่องเด่นของท่านคืออะไรไปรับฟังกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงทำให้กังวลใจ ในช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์จะมีกลุ่มดาวถึง 3 ดวงโคจรย้ายราศีในเวลาใกล้ๆกันนะคะ ซึ่งดาวอาทิตย์ดาวศุกร์จะย้ายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์และดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ จะโคจรเดินเร็ว เข้าสู่ภพสุภะแล้วก็เปลี่ยนพินทุบาทด้วยนะคะ ก็มองว่าในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งสำหรับคุณเหมือนกัน เราจะเข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของคำว่ามรณะ ความเจ็บ ความป่วย ความตาย การเปลี่ยนแปลงหรือเรื่องของการเดินทาง มันมีอะไรบางอย่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาและทำให้คุณรู้สึกกังวล เพราะว่าดาวประจำตัวของเราโคจรเป็นพินทุบาทนะคะ อยู่ในช่องของคำว่าสุภะบางทีเราอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านหรือทรัพย์สิน หรือมีการคุยตกลงกับคนรอบด้านในเรื่องของความเจริญของเรา หรือคุณอาจจะได้ไปคุยกับเจ้านายของคุณในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่าง และในเรื่องของการเซ็นตกลงเอกสารสัญญา ซึ่งอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงของคุณ บางคนอาจจะได้มีโอกาสย้ายไปทำงานที่ใหม่ ไปทำงานหน้าที่ใหม่ ซึ่งคุณก็อาจจะกังวลเหมือนกันว่าคุณจะทำสิ่งนั้นได้ดีหรือเปล่า ในช่วงกลางเดือนนี้แนะนำให้น้อมรับในการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเปลี่ยนแล้วจะดีและยอมรับ ในข้อเสนอต่างๆที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าเจ้านายจะเสนอเรื่องอะไรมาหรือผู้ใหญ่ที่เรานับถือจะเสนอเรื่องอะไรมาก็ตาม ถือว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีกันกับคุณ ดาวศุกร์โคจรมาจากภพปุตตะวินาศบางคนอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนลูกน้อง เปลี่ยนทีม หรืออาจจะเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าที่ดูแลก็ถือว่าถ้าได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะเป็นเรื่องดีสำหรับคุณ นอกจากดาวพุธจะเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วยังเป็นดาวประจำตัวของเรื่องของบ้านและครอบครัว ก็โคจรเป็นปิณฑุบาตในช่วงกลางเดือนด้วยค่ะ คุณอาจจะเครียดหรือวิตกกังวลกับปัญหาภายในครอบครัวของคุณ อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัว หรืออาจจะเป็นเรื่องเอกสารสัญญาที่จะต้องมีการตกลงพูดคุยกันระหว่างครอบครัว ถือว่าในช่วงกลางเดือนคุณอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของเอกสารสัญญาหรือเรื่องของคำพูดให้ดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามเรื่องเด่นในสัปดาห์ต่อไปในคลิปหน้า หรือฟังคลิปทำนายรายเดือนที่ท้ายคลิปนี้ค่ะ